สวัสดีค่ะ เกศสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกๆคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้นะคะก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะมื้อนี้นะคะ เกศก็สิเอาแนวทางลาวพัฒนาแล้วก็ เลขฮานอยนะคะ มาฝาก พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเมื่อวานนี้นะคะก็แตกสามรอบนะคะเมื่อวานนี้แตกสามรอบนะคะนี่แหละค่ะแตกสามรอบนะคะ เข้าเก้าสองนะคะ มันออกสองเก้านะคะเนาะ แล้วก็สี่หกห้าเจ็ดนะคะ เลขวิ่งนะคะของแม่จุกนะคะ เข้ามาทุกมือนะคะ เข้าตลอดนะคะ เลขวิ่งนะคะ ก็เอาไปเป็นแนวทางก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะมื้อนี้นะคะก็พร้อมเลขลาวพัฒนาของแม่จุกพร้อมแล้วค่ะ เลขฮานอยของแม่จุกพร้อมนะคะ เดี๋ยว เกดก็สิเอาขึ้นให้เบิ่งนะคะเนาะเพราะว่าแม่จุกเพิ่นได้ส่งแนวทางมาให้แล้วนะคะ กะตัวหนังสือกะ บ่ค่อยชัดปานใดนะคะ เดี๋ยวเกดก็สิเอาขึ้นให้อีกรอบหนึ่งนะคะเนาะ ค่ะ นี่ละค่ะแม่จุกนะคะ ที่ส่งมาให้นะคะส่งมาให้นะคะ เลขฮานอยนะคะ ปกตินะคะเลขฮานอยปกติหมู่บ้านนี่แตกสามเด็กนะคะแม่จุกเพิ่นว่าเนาะเดี๋ยวเกดก็สิมาเขียนให้อีกรอบนึงนะคะ ว่าแม่จุกให้ตัวใดนะคะ บางพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะคะบ่ค่อยเห็นชัดปานใดนะคะ เดี๋ยวลูกก็สิมาเขียนตัวใหญ่ๆให้เบิ่งนะคะเนาะ นี่นะคะอันนี้เลขลาวนะคะ เลขลาวนะคะเนี่ยค่ะ เลขลาว ของแม่จุกนะคะ เดี๋ยวเกดจะมาเขียนให้อีกรอบนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะ เกดก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมนะคะ เพื่อสิบ่พลาดแนวทางดีๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเกดมาเขียนให้เบิ่งนะคะ ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ สำหรับ ท่านใดเนาะคะมักสาวลาวเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันไปนะคะ ลาวนะคะ มีนะคะ สามเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ด หนึ่งเจ็ด ก็ หนึ่งหก หนึ่งหก แปดหนึ่ง สองเก้า แล้วก็ เจ็ดห้านะคะ ค่ะ เลขลาวพัฒนานะคะเลขลาวพัฒนาหนึ่งสองสาม จากคู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีแค่เจ็ดคู่นะคะเจ็ดคู่เจ็ดหางนะคะเนาะเดี๋ยวเกดกระเสียเบิ่งเห็นชัดกันบ่เนาะเนาะค่ะพ่อใหญ่แม่ใหญ่กันเลยนะคะ ค่ะแล้วก็มา ฮานอยนะคะเลขฮานอยนะคะ นี่นะคะเลขลาวเด้อค่ะ ลาวนะคะอันนี้ฮานอยนะคะ ปากกากะสิเมดแล้วนะคะ ฮานอยนะคะ มีนะคะเดี๋ยวเกดจะให้เบิ่งชัดๆอีกรอบนะคะมี แปดศูนย์ แปดหนึ่ง หกหนึ่ง ห้าหนึ่ง สี่ศูนย์ หมดหมดแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเอาตัวเอาใหญ่ๆเลยนะคะนะ อันนี้ก็สีชัดจักหน่อย แล้วก็สี่ศูนย์ค่ะ สี่ศูนย์อ่ะเห็นชัดแล้วนะคะ สี่สี่ศูนย์นะคะแล้วก็ เจ็ดหนึ่ง สองศูนย์ เก้าศูนย์ ห้าแปด ห้าศูนย์นะคะ มีสิบ สิบคู่คือเก่านะคะสิบคู่คือเก่า บ่เห็นบ่ค่อยเห็นชัดนะคะเดี๋ยวเกดเขียนให้ไหมแปดศูนย์ตัวนี้แปดศูนย์นะคะ นี่แปดหนึ่งนะคะ ปริมักเลขฮานอยนะคะเลขลาวนะคะ ติดตามได้นะคะเนาะ เนี่ยค่ะ ฮานอย เดี๋ยวพอใหญ่ไม่ใหญ่สิบ่ค่อยเห็นชัดนะคะ ค่ะ เห็นชัดกันบ่น้อนะคะนี่ละค่ะ สามเจ็ดแล้วเกดเขียนชัดๆให้เนาะค่ะเนาะ สามเจ็ด สี่เจ็ด หนึ่งเจ็ด เจ็ดห้า ทุกตัวเลขนะคะเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะเป็นสองเก้า แปดหนึ่ง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเอาไป พิจารณาเอาแล้วกันเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะแนวทางของแม่จุกนะคะเดี๋ยวเกดเอาลงเบอร์โทรให้นะคะ นี่ละเบอร์โทรเบอร์โทรของแม่จุกนะคะศูนย์ แปด หก สอง สอง ห้า หก หนึ่ง สี่ ศูนย์นะคะนะคะข้างบนนี่นะคะเป็นเลขลาวนะคะข้างล่างนี่นะคะเป็นเลขฮานอยนะคะค่ะแคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะแนวทางนะคะของแม่จุกนะคะเลขฮานอยนะคะเลขวิ่ง กะรุดยากนะคะ แม่จุกให้วิ่งตัวใดนะคะมันนี่แป๊บหนึ่งนะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะลาวพัฒนาของแม่จุกวันจันทร์วันที่ ยี่สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะแม่จุกกระไหมานะคะ สามเจ็ด สี่เจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก แปดหนึ่ง สองเก้า เจ็ดห้า นะคะอันนี้เลขลาวเนาะค่ะอันนี้เลขฮานอยเนาะค่ะ วิ่งศูนย์กับหนึ่งนะคะขันบ่มักตัวเลขที่แม่จุกเพิ่นจับให้ก็สามารถเอาไปจับใส่กันกับตัวเลขที่ เอฟ ซี มักได้เลยนะคะเนาะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง หกหนึ่ง ห้าหนึ่ง สี่ศูนย์ เจ็ดหนึ่ง สองศูนย์ เก้าศูนย์ ห้าแปด ห้าศูนย์ นะคะนี่ละค่ะแคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะเบอร์โทรแม่จุกอยู่ข้างล่างนี่นะคะ ศูนย์ แปด หก สอง สอง ห้า หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ นะคะนี่นะคะเบอร์โทรของแม่จุกนะคะเนาะ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะคะสำหรับแนวทางนะคะที่แม่จุกเพิ่น ได้ให้แนวทางนะคะแล้วก็มาบอกบุญนะคะเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเกดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะขอให้เฮงๆรวยๆมื้อนี้ขอให้แตกทั้งลาวพัฒนาแล้วก็เลขลาวเลขฮานอยเนาะค่ะแตกทั้งสี่รอบเลยเนาะค่ะเนาะนะคะก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะที่เกดได้เอามาตอนพี่ตอนน้องเนาะค่ะสำหรับท่านใดมักสาวลาวนะคะแล้วก็เลขฮานอยเนาะค่ะ ก็เข้ามารับชมได้นะคะเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเกดก็มีเพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ